กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod ภาษาไทยเกม Sons of the Forest นะครับผม ขั้นแรกให้เรามาที่เพจว่างๆก็หาเกมมาแปลนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจพี่เขาด้วยนะครับผม ที่เขาแปล mod หลายเกมเลยครับ mod ภาษาไทย อย่าลืมกดติดตามนะครับผม วิธีโหลด mod นะครับทำตามผมเลยนะครับ เราก็เข้ามาหารูปนะครับที่เป็น Sons of the Forest นี่นะครับ ผมจะเลือกลิงก์เป็นตัวล่างแล้วกันนะครับ Google Drive นะครับ ให้ทำการโหลดไฟล์ mod นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรัดตัดตอนให้ดู พอโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ zip อย่างนี้มานะครับ แล้วเราก็เข้าไปหาไฟล์ Sons of the Forest นะครับ ไฟล์เกมใน Steam นะครับ พอหาเกมเจอนะครับ เกมจาก Steam นะครับ ให้ทำการหาเป้าหมายของโฟลเดอร์ไฟล์เกมนะครับ ก็จะได้อย่างนี้มานะครับ แล้วเราให้เข้าไปที่ไฟล์ mod นะครับ จะได้ไฟล์ zip อย่างนี้มา เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากทับลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมลง mod ไว้เรียบร้อย ต้องการที่จะทับทับไปเลยครับ แล้วทีนี้เราจะเข้าไปดูในตัวเกมกัน ว่าจะเป็นภาษาไทยสมบูรณ์แค่ไหน ก็ใช้ได้นะครับภาษาไทย
เออ คุณเควิน ผมว่าเราต้องรีบสร้างกองไฟที่นี่ คุณไปหาไม้มาสร้างกองไฟนะ
และสำหรับคนที่อยากกลับไปใช้ภาษาอังกฤษอีกนะครับ ผมได้ทำการ backup ไฟล์ต้นฉบับเกมไว้ให้นะครับ มาโหลดที่ตรงนี้ได้นะครับผม และขอฝากช่อง YouTube ลุงเบนซ์ แชนแนล แล้วก็เพจ Facebook ลุงเบนซ์ แชนแนล นะครับ ให้ช่องเล็กๆนี้ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ กด ซับสไคร้ ไลค์ แชร์ นะครับผม